โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Grounded อีกเช่นเคยและตอนนี้เราก็กำลังจะไปเอาเครื่องรางของหมากฝรั่งนั่นเองซึ่งผมวิ่งผ่านไปผ่านมาหลายรอบแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสที่เข้าไปเอา มึงมาถึงก็เอากูเลยเหรอ มามา เปิดกล่อง double tap เปิดก่อนไม่ได้เปรียบนะน้องมาดิครับ ผมว่าเป็นบุคคลที่สามน่าจะดีกว่านะ กระแทก <laughs> โอ้โหเกือบตาย ไม่ได้บล็อกอะบล็อกไม่ทันอะแรงมาก ตกไปซ้ายเวน อุ้ยแรงนะเนี่ย เดี๋ยว เมื่อกี้ลืมเปลี่ยนสถานะกลายพันธุ์ด้วยใช่ไหม โอ้นี่ไงเป็นฮีโร่ลากจูงอยู่นะครับผมจะใส่ไอ้สองสถานะนี้ไว้ใกล้ๆกันเลยแล้วกัน รู้สึกว่าไอ้กล่องตรงเนี้ยมันมีตัวต่ออยู่ด้วยนี่ <laughs> ก่อนจะไปตัวต่อเอาตัวนี้ก่อนเลยกัน อืม double tap ไหมไม่ double tap มันอือร้อง ทำไมเราตีมันเบาลงวะ อุ้ยโคตรแรงแล้วมันกระแทกทีนึงอะถ้าเราบล็อกไม่ทันอะ บล็อกทัน ติดทิน อุ้ยจะตาย ตายก่อนแล้วกันไอเวน แรงมาก ต่อไปก็หาทางขึ้นไปบนกล่องอันนี้ให้ได้ครับทุกทุกคน <laughs> กูตกมากูก็จะตายละ วันนี้
I wonder if I could keep that aphid as a pet.
ไปไหน ไปไหนนะน้อง น้อง น้องอุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> โอ้มันแว้นว่ะอือหืออืม ลงมา นี่กินไปเลยแล้วกันได้มาสองตัวแฮะ
Not bad.
แล้ววิธีที่เราจะขึ้นไปทางกล่องก็คือ ถ้าไต่ไปตรงนี้มันไม่น่าจะได้แฮะ อ๋อเราขึ้นจากทางหลังต่อนั่นเอง อย่าขึ้นมานะ ก็มาดีครับไอเด็กเวนบอกว่าอย่าขึ้นมาไง เราต้องฆ่าตัวต่อให้หมดใช่ไหมแล้วเราจะไปได้ ไม่เป็นไรไม่ฆ่ากูลอยแล้วกัน <laughs> เราเคยมาทำอะไรหมากฝรั่งอยู่แถวๆนี้แหละจำได้ไม่ได้นะครับ ตอนนั้นมันจะมีหมากฝรั่งอยู่ชั้นนี้นะหรือว่าเป็นชั้นสองอ๋อตรงนี้ นี่คือเครื่องรางหมากฝรั่งมันจะอยู่ตรงนี้นะทุกคน เอาระเบิดปาไปนั่นไงเจอละ นี่ได้เครื่องรางมาดูซิเครื่องรางนี้จะทำอะไรได้ ผมคิดว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับโชคนี่แหละ เนี่ย มันบอกว่าการโจมตีสิ่งมีชีวิตระยะประชิดมีโอกาสเล็กน้อยที่ จะขโมยทรัพยากร เอ้ย มันเป็นในนี้ของเราเปล่าวะ <laughs> เนี่ยอันนี้เอาออกก่อน ใช่นะครับเป็นของหมากฝรั่ง หมากฝรั่งด้วยแล้วก็โชคด้วยทำให้เราแบบ เพิ่มโอกาสที่จะได้ของแรนะ เราก็ใส่อันนี้ไปด้วยแล้วกัน ไหนดูซิถ้าเราเนี่ยไป ฆ่าเจ้า เพียเนี่ยเราจะได้ไหม ผมต้องการก็คือ น้ำหยดเพียนะครับ แบบเครื่องรางมันมีเครื่องรางแบบใช้ที่เป็นน้ำหยดด้วยนะ